นานมาแล้ว สมัยเมื่อสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งมนุษย์และสรรพสัตว์ต่างสื่อสารด้วยภาษาเดียวกันบ่มีแบ่งชนชั้นวรรณะจึงอยู่เย็นเป็นสุขเรื่อยมา เมืองสวรรค์สันฟ้ามีพญาแถนเป็นใหญ่อำนวยให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล <laughs> มามามาท่านพญานาคเซินเซินเซินเล่นน้ำในสระของเฮาตามสำบายโลด <laughs> เมื่อพญานาคทั้งเจ็ดตนไปล่องเล่นน้ำในสระน้ำที่กระเซ็นกระจายก็กลายเป็นสายฝนนำความชุ่มเย็นแก่พื้นโลกพืชพันธุ์งอกงามข้าวปลาอุดมสมบูรณ์ มนุษย์และเหล่าสรรพสัตว์หาอยู่หากินอย่างเป็นสุขต่างเคารพย่ำเกรงและบูชาต่อพญาแถนตลอดมา ครั้งนั้นโลกมนุษย์มีเมืองชื่อนครดอกไม้พญาเมืองถือสัตว์ปกครองไพฟ้าให้สุขทวนนาอยู่มาวันหนึ่งแม่เมืองได้ให้กำเนิดบุตรมีรูปร่างเป็นขั้นขากหรือเป็นข้างคก
ข้าขอทำนายว่าข้างขากน้อยเนี่ยเป็นผู้มีบุญญาธิการ จงเลี้ยงดูให้ดีเถิด
เวลาล่วงเลยไปหลายปีท้าวขั้นคากได้เติบใหญ่และถอดรูปข้างคกออกได้กลายเป็นนุ่มรูปงามขนาดเก่งกล้าสามารถเชิงต่อสู่รูปข้างคกก็กลายเป็นเกราะทองได้ครองเมืองสืบต่อจากบิดามนุษย์งามแท้ๆอุ้ยงามหลาย
โอ้ยบ่เคยพบเคยเห็นนะ
โอ้ยสง่างามหลายหลาย
สัตว์ต่างๆก็ให้ความเคารพยกย่องบูชาต่อพญาคันคากแล้วก็ลืมละการกราบไหว้ต่อพญาแถน <laughs> ไอ้พวกมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายมันบ่ย่ำเกรงเคารพต่อข้ายังสี่เห็นที่สิต้องสั่งสอนมันให้ฮู้จักฤทธิเดชของพญาแถนผู้เป็นใหญ่ซะบ้าง เขาสิปิดเมืองฟ้าบ่ให้พญานาคขึ้นมาเล่นน้ำฝนฟ้าก็สิบ่ตกทั้งโลกก็สิแห้งแล้งสรรพสัตว์ทั้งหลายสิได้ฮู้สำนึก
มีไผหูบ่ว่าหลายปีมาเนี่ยเป็นหยางมันจังได้แห้งแล้งจังสิ
ก็เพราะว่าพญาแถนเนี่ยปิดประตูฟ้าพญานาคขึ้นไปเล่นน้ำบนสวรรค์บ่ได้ก็เลยบ่มีฝนตกลงมาถ้าเป็นจังซี่อีกต่อไปพวกเขาคงพากันตายแน่ๆเลยครับท่านครับ
เฮ้ยอีหลีบ่
สั้นตัว
อุเม เป็นหยังพญาแถนจังได้เฮ็ดจังสิคันเฮ็ดจังซี่นะหมู่เฮาก็แย่นะตี้ เอ้าเจ้าพญานกข้าวแมว เจ้าซอยไปเจรจาให้แถนได้เปิดประตูสั้นฟ้าให้พญานาคได้ขึ้นไปเล่นน้ำในสระหลวงตามที่เคยเพื่อดับทุกข์เข็นให้หมู่เฮาได้บ่
<laughs> พวกเจ้าบอกเคารพบูชาข้าคือเก่าพากันไปบูชาเจ้าพญาคันคากพ่อเจ้าทุกข์เจ้าเดือดร้อนก็ไปบอกเจ้าพญาคันคากเอาตี้ พญานกเขาแมวนำความเจรจาล่มเหลวมาบอกเหล่าสรรพสัตว์เหล่าสรรพสัตว์ได้ฟังยิ่งท้อแท้และโกรธต่อพญาแถน
เห็นที่ข้าสิประกาศสงครามต่อพญาแถน ขอให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยจงมาร่วมรบนำข้า
พญาคันคากขอให้พญาปลวกกับบริวารก่อจอมปลวกไปถึงสันฟ้าเป็นสะพานให้สัตว์น้อยใหญ่พากันไต่ขึ้นไป สองฝ่ายผัดกันรุกผัดกันรับเกิดสะเทือนเลือดลั่นทั่วแผ่นฟ้า พญาคันคากสวมเกราะข้างคกออกรบพญาแถนกระรบสู่โตต่อโตเจ็ดมือเจ็ดคืนก็ยังบ่มีผู้ใดพ่ายแพ้ทั้งสองจึงพากันซ่อนสร้างในวันรุ่งขึ้น เศร้าวันใหม่ทั้งสองฝ่ายกลับมารบกันอีกเทื่อหนึ่งแต่เทื่อนี้พญาคันคากออกอุบายให้พญานาคแฝงโตไปในหางสร้างในระหว่างส้นสร้างสบโอกาสของสร้างฟาดหางพญานาคลอยละลิ้วไปลัดโตพญาแถนจนตกจากสร้าง โอ้ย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 ยอมแล้วยอมแล้วเจ้าคันคากข้ายอมแล้ว สงครามจึงสงบลงแผ่นดินหยุดไหวถล่มฝนฟ้าก็หยุดขนองลมพายุอ่อนโตสงบลงฟ้าสว่างไสว แต่ข้าสิฮู้ได้ยังไงล่ะว่าตอนใดเนี่ยควรสิให้ฝนตกอะฮะ
ฮอดเดือนหก ข้าสิให้ค้นเฮ็ดบังไฟ แล้วให้พญานาคขี่ขึ้นมาเมืองฟ้าท่านเห็นแล้วเนี่ยก็จงเปิดประตูสวรรค์ให้พญานาคได้ล่องเล่นน้ำ ฝนก็สิได้ตก
อืมแล้วข้าสิฮู้ได้ยังไดล่ะว่าฝนเนี่ยตกไปถึงพื้นโลกแล้วหรือยัง
ถ้ากบเขียดฮ้อง ก็ให้ถือเป็นสัญญาณว่าฝนได้ตกฮอดพื้นโลกแล้ว
แล้วข้าสิต้องให้ฝนตกลงไปนานเท่าใดล่ะ
ย่ามใด คันได้ยินเสียงสนูของวาวแอกหรือเสียงโหวด ย่ามนั่นน่ะก็ขอให้ฝนหยุดตก เพราะสิเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวข้าว
ตั้งแต่นั้นมาเมื่อถึงเดือนหกหรือราวเดือนพฤษภาคมของทุกปีมนุษย์ก็ได้เฮ็ดบั้งไฟให้พญานาคขึ้นฟ้าไปเตือนพญาแถนให้ส่งฝนมายังโลกมนุษย์ได้เฮ็ดหน้าเฮ็ดไรน้ำทากะอุดมสมบูรณ์สืบมาจนถึงทุกมือนี้ตำนานบุญบั้งไฟได้สะท้อนความเสื่อของชาวอีสานที่มีรากฐานความพยายามในการจัดการเพื่อความอุดมสมบูรณ์โดยอาศัยการสังเกตสภาพแวดล้อมรอบตัว โดยมีพญาคันคากเป็นตัวแทนสัตว์เคิงบกเคิงน้ำจำพวกกบที่คนอีสานดึกดำบรรพ์เคารพว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์สัญลักษณ์ของน้ำและฝนเพราะสัตว์พวกนี้มักปรากฏโตและส่งเสียงเมื่อฝนตกเชื่อว่ามีฤทธิ์สื่อสารกับอำนาจสิสิเฮ็ดให้น้ำมาจากฟ้าให้ความอุดมสมบูรณ์ได้ ส่วนแถนหรือเทวดาผู้เป็นใหญ่ก็คือตัวแทนของธรรมชาติมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์ในสังคมเกษตรกรรมจนเมื่อผู้คนในอีสานรับอิทธิพลความเสื่อทางศาสนาทั้งพราหมณ์และพุทธจากดินแดนรอบข้างบางพื้นถิ่นจึงปรับเปลี่ยนแถนเป็นพระอินทร์ตามคติในพุทธศาสนา นาคอาศัยอยู่ใต้ดินหรือใต้บาดาลเพิ่นมีอำนาจควบคุมน้ำบริเวณสองฝั่งโขงยุคดึกดำบรรพ์เชื่อว่าหนองน้ำคือถิ่นที่อยู่ของนาคนาคก็มีบทบาทเพิ่มเป็นผู้กำกับเป็นผู้นำชุมชนให้ประพฤติดีประพฤติชอบให้โทษแก่ผู้ที่ประพฤติผิดทำนองคล้องธรรม สะท้อนความเสื่อพิธีกรรมอันเนื่องในความอุดมสมบูรณ์มีการดำเนินชีวิตตามวิถีการเกษตรที่ต้องพึ่งพาฝนเป็นปัจจัยสำคัญตำนานบุญบั้งไฟสะท้อนความเสื่อของชาวอีสานที่มีรากฐานมาจากความพยายามในการจัดการเพื่อความอุดมสมบูรณ์โดยอาศัยการสังเกตสภาพแวดล้อมรอบตัว จากโบราณกาลที่ชาวอีสานเคยนับถือแถนพญาคันคาก นาคร่วมทั้งผีต่างๆที่ควบคุมดูแลจริยธรรมของผู้คนและชุมชนในการดำเนินชีวิต ต่อมาพุทธศาสนา ศาสนาพราหมณ์ฮินดูได้เข้ามาผสมผสานกับความเสื่อเรื่องผีแถนดั้งเดิม กลายเป็นคติความเสื่อประเพณีและพิธีกรรมที่ล่อหลอมทุกความเสื่อเข้านำกัน แล้วพัฒนาสืบทอดมาถึงทุกมือนี้